ค่ะ สำหรับการ โคชชิ่งนะคะ ในความของดิฉันก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการ นำเสนอ การเรียนรู้ในรูปแบบ ใหม่ๆนะคะ ด้วยแนวคิดแบบ ใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ วิจัยชิ้นนี้ชื่อว่าศึกษา การศึกษาชนิด ของลูกน้ำยุงและภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงของโรงเรียนวัดป่าท่าขึ้นค่ะ คำถามวิจัยนะคะ ลูกน้ำยุงมีกี่ชนิด สมมติฐานลูกน้ำยุงนะคะ ที่พบในโรงเรียนวัดป่าท่าขึ้น มีลูกน้ำยุง ลายบ้าน วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาชนิดของลูกน้ำยุง ผลที่ได้รับก็คือได้ทราบถึงชนิดของลูกน้ำยุงค่ะ วิธีการวิจัยนะคะ ก็คือใช้สถานที่โรงเรียนวัดป่าท่าขึ้น ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนผู้บริหารและคณะครูนะคะ รวมทั้งสิ้น หก คน แล้วก็จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คนค่ะ อ่านี่ก็คือกิจกรรมการอบรมพัฒนาครูให้เป็นโค้ชด้านเสริมสร้างทักษะการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนค่ะ ต่อมาก็เป็นกิจกรรมเก็บตัวอย่างลูกน้ำยุงลายนะคะ ซึ่งก็จะมี หลายๆแห่งด้วยกันนะคะ ที่ว่าไปเก็บลูกน้ำยุงลายมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น สับปะรดสีใน โอ่งน้ำนะคะ ในบ่อ บ่อน้ำในกล่องพลาสติกนะคะ ใน แหล่งน้ำในแอ่งน้ำนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือผลของการทดลองนะคะ ผลของการทดลองปรากฏว่า เจอจำนวนของลูกน้ำยุงลายนะคะ ในกล่องพลาสติก จำนวน ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะคะ นอกนั้นไม่มีนะคะ ไม่เจอ อันนี้ก็คือผลของการทดลองชนิดของลูกน้ำยุงลาย โรงเรียนวัดป่าท่าขึ้นนะคะ สรุปนะคะ ชนิดลูกน้ำยุงที่เจอในโรงเรียนวัดป่าท่าขึ้นก็คือลูกน้ำยุงลายบ้านและยุงรำคาญ เจอในกล่องพลาสติกจำนวน ยี่สิบ ตัวค่ะ ซึ่งได้ทำการกำจัดลูกน้ำยุงลายโดยใช้ แอปนะคะ Google Observer App ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ